เอาไปบอกกันที่สามพวกก็ดูแลเยอะไม่ว่า บอกว่าเป็นบ้านพระเอก แต่ว่าพระเอกตอนนี้แต่ตอนนี้ผัวเฮ้ยตอนนี้ลูกสาว คือไงวะ มาวันที่ผมก็ดอกบางทีเนาะแต่ว่า แต่พอเรื่องวันกี่ที่บ้านเราได้ แต่จริงๆก็ต้องบอก ครับ เราจะเล่านะครับ น้องบอกว่าที่ของพี่ครับ เรื่องยังไม่ได้ที่เดียว มือเลขที่ออกมาไปได้ก็รู้ ครับอันนี้โรคสิ หัวมันแบบเป็นมันต้องเป็นมะเร็งแล้ว
มันต้องหาอะไร
มันก็พูดอันนี้ผู้สาวนะครับจีบกันมาโดนนะครับฮักเรา จีบขาดแล้ว
โชว์ เลย
จีบกันมาแต่ตีเท่าฟ้าไหวนะครับ ซึ่งเลยหอย ปลาจีนนะครับ ก็ที่บอกว่าแค่นั้นสิ อาบน้ำมาบอก คุยเลย ไม่เตะบอล ครับวันนี้ไม่ใช่เอกอันนี้ผู้สาวไม่เอกไอ้กับอ้างบอกมาทีแห้งนะครับ บอกตรงเลยนะครับในหัวใจอาจจะเป็นเต็มแต่มือแรกที่เข้าโครงการกันอยู่หลังบอลไม่เคยกันยังพอกัน ครับ เราก็จะขวดน้ำพลสติกเดียวกันนะครับตรงนั้นขวดน้ำพลสติกขวดแรกแห้งนะครับที่โลละแรกนะครับในคนขยะพอกันได้หันมาโลตากันนะครับ เลยว่าคุณที่จะมีอะไรก็เลยให้ขวดพลาสติกเป็นอันเดียว ครับเลยเอาอลูมิเนียมมาแทนนะครับว่าอลูมิเนียมแพงกว่า2 บาทนะครับ เอางงไม่เคยกินขยะหลาย
ใช่หรอ
ครับ ก็แบบ เพื่อจะเป็นตอน ก็จะตีเขาเมื่อแล้วก็ คือยังก็จะมือหญิงที่ไอ้ที่ถืออายอะไรไอ้เป็นยังไปตรงตัวกับซอยเนี่ยนะ ลาตายหาตัวใหญ่ ขอ ตับก็บอกไง ครับ
จับเข้า
โอเคอุ้ยอันนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกแล้ว เรางง เอา
ใจมากเลย
เดี๋ยวเอาหยุดคุยกันว่า
ผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่
ไม่มีใครจับแขนก็จับตัวเองเลย
เอาไม่มันไม่เลย ได้เห็นอยู่ป่าเด้อทำตัวเลย นี่ได้ครับเย็นที่แม่หาบอกนี่ละ
ครับตั้งใจ กูเห็น
กูจะตั้งใจ
ครับผมแล้วผมเคยบอกกูเลยบอก
ว่าที่ไหน
เวลาเราล่วงเลยผ่านมา9 กว่าปี ที่ต้องพ้นที่ได้ความแก่ ต้องยุบไฟไป เงาหน้า โอ้โห ที่กูต้อง โอ้ยเอาลูกน้องผมกินแล้ว
บ้านเดียวกันกับหาคนก็มา
ที่ตรงช่วงที่ได้ความแก่ในการปลุกมึงทำลายชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง
บอกแล้ว
อันนี้เรื่องต้นโตเลย
ความเราในไฟยังไงเมื่อไปออกมาอย่าง การดูแลเอาใจใส่ครับ
ไหนๆวันนี้ก็มาพอกันแล้ว
แวร์แวร์อิสแวร์แวร์ใช่ไหมไหนไหนก็ไหนไหน
อันนี้มึงอาจจะมองว่าผู้ใดอยู่ข้างกู
บอกไหม
บักนี้คือบักงู บักนี้คือบักขี เดินร่วมกัน งูขี
มึงเป็นมาเลยดี จะเป็นมาตัวนี้มาหันก่อน
แต่ว่าเห็นมันหน้าตาโง่ๆกันจริงๆมันที่ข้อสามารถ
ลอง
มันไปได้ เอาโชว์เขาลอง
ต่อไป
เราไม่เอาวุธพิเศษไม่ให้ มาฟังในเยอะเลย น้องมีอาวุธพิเศษไม่ให้
เสียง
น้องไปเอามาจากนั่นจ้ะ
น่าจะ
เป็นน้องอลูมิเนียม แต่ก่อนจะมีบอก
เปิด เปิดจ้า
เป็นอลูมิเนียมมันเป็นพลาสติก
อันนั้น โตจับไอไปก่อน
อันนี้อลูมิเนียม
ฝากเป็นสังกะสีเหรอ
อาจารย์ ขอจะบอกนี่ อาจารย์
จะมาใกล้กินกันกินไกลๆขอบอก
ไว้
ผู้สาวเราโตแต่ว่า
ที่เราจะมีได้ในประจักษ์จะประจักษ์จะประจักษ์จะมาพอเรา